สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของการรักตัวเองของฝ่ายหญิงนะคะ และการ take action ของฝ่ายชายเกี่ยวกับ Twinflame ค่ะ ว่าทั้งสองฝ่ายจะมีอาการและลักษณะยังไงบ้างนะคะ ถ้าหากฝ่ายหญิงรักตัวเองมากพอนะคะ จะกระตุ้นฝ่ายชายในลักษณะยังไงบ้าง และเขาจะเข้ามา take action ยังไงบ้างนะคะ Twinflame หรือเปลวไฟแฝดซึ่งเป็นแนวคิดเชิงจิตวิญญาณที่หลายๆ คนเชื่อว่า แต่ละคนมีอีกครึ่งหนึ่งที่เป็นครึ่งวิญญาณค่ะของตัวเอง และเมื่อทั้งสองฝ่ายได้พบกันนะคะ ก็จะเกิดการเติบโตภายในอย่างลึกซึ้ง แต่ขบวนการนี้นะคะไม่ง่าย แล้วก็มักมีช่วงช่วงที่แยกจากกันนะคะ separation เป็นสิ่งที่แต่ละฝ่ายต้องเติบโตภายในตัวเองก่อนค่ะ จะได้กลับมารวมกัน หนึ่ง การรักตัวเองของฝ่ายหญิง Divine Feminine นะคะ ฝ่ายหญิงมักจะเป็นฝ่ายที่เริ่มตื่นรู้ก่อนในความสัมพันธ์ Twinflame ค่ะ และบทบาทหลักก็คือการเยียวยาและการรักตัวเอง ซึ่งจะส่งผลโดยตรงค่ะต่อความก้าวหน้าในความสัมพันธ์นี้ จุดสำคัญในการรักตัวเองของ Divine Feminine นะคะ ไม่วิ่งตามฝ่ายชายค่ะ ไม่พยายามควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงเขา เข้าใจคุณค่าในตัวเอง เห็นว่าความรักต้องเริ่มจากภายในค่ะ ไม่ใช่การรออีกฝ่ายกลับมาทำให้รู้สึกพิเศษค่ะ รักษาขอบเขตค่ะ เลิกอดทนกับสิ่งที่บั่นทอนพลังงาน ปล่อยวางไม่ยึดติดว่าเขาจะต้องกลับมาเมื่อไรอย่างไรแบบนี้ค่ะ แต่เชื่อว่าการเติบโตของเราจะดึงดูดสิ่งที่ใช่มาหาเองค่ะ ทำชีวิตตัวเองนะคะ ให้สมบูรณ์ไม่รออีกฝ่ายเพื่อมาเติมเต็มค่ะ เช่นงานความฝันสุขภาพหรือว่าการเงิน หรือว่าเรื่องใดก็ตามอะค่ะ สอง การ take action ของฝ่ายชาย Divine Masculine ฝ่ายชายมักจะเป็นฝ่ายที่หนีหรือว่า runner ค่ะ ในช่วงแรก เพราะเขาจะยังไม่พร้อมที่จะเผชิญกับความรู้สึก และความลึกซึ้งของความสัมพันธ์นี้ค่ะ แต่เมื่อฝ่ายหญิงนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยเฉพาะเมื่อเริ่มรักตัวเองได้จริง ๆนะคะ ก็จะเริ่มส่งพลังงานสะท้อนให้ฝ่ายชายตื่นค่ะ จุดสำคัญในการ take action ของ Divine Masculine นะคะ เขาจะเริ่มตระหนักถึงความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองค่ะ และยอมรับว่าความสัมพันธ์นี้มีความหมาย เขาจะเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง เช่น กลัวไม่พอ กลัวเจ็บ กลัวไม่เป็นอิสระ เขาจะแก้ไขปัญหาชีวิตตัวเองค่ะ ให้พร้อมกับความสัมพันธ์ เช่น ออกจาก Toxic Relationship สร้างเสถียรภาพทางการเงิน เขาจะตัดสินใจลงมือทำ กลับมาเชื่อมโยง พูดความในใจ ขอคืนดี หรือแสดงความจริงใจกับอีกฝ่ายค่ะ การเชื่อมโยงกันระหว่างสองฝั่งนะคะ เมื่อฝ่ายหญิงหยุดไล่ตาม และโฟกัสที่การรักตัวเอง ฝ่ายชายจะเริ่มหยุดวิ่งหนีค่ะ และเริ่ม take action ตัวอย่างสถานการณ์นะคะ ฝ่ายหญิงหยุดร้องไห้รอเขา หันมาดูแลตัวเองทั้งสุขภาพและจิตใจ ฝ่ายชายก็จะเริ่มรู้สึกถึงพลังงานที่เปลี่ยนไปค่ะ และกลับมาคิดถึง ฝ่ายหญิงไม่ตอบไลน์เพราะเขามามาหายหาย ฝ่ายชายก็จะเริ่มรู้สึกว่าจะต้องมีความชัดเจนกว่านี้ค่ะ ถ้ายังอยากอยู่ในชีวิตของเธอ ถ้าหากฝ่ายหญิงนะคะ เลิกพูดว่าความรักต้องอดทน แต่เริ่มเลือกตัวเอง ฝ่ายชายเขาก็จะเริ่มรู้ว่าต้องเลือกเติบโตไม่ใช่ถอยหนีค่ะ มาดู สิบห้า เหตุผลกันค่ะ ที่ทำไมคู่ twinflame ถึงตัดกันไม่ขาดนะคะ สิบห้า เหตุผลที่ทำให้คู่ twinflame ตัดกันไม่ขาดหรือเป็นไปไม่ได้เลย ก็คือ หนึ่ง ความผูกพันทางจิตวิญญาณที่ลึกมากค่ะ ความสัมพันธ์ของ twinflame ไม่ใช่แค่ความรัก แต่เป็นการเชื่อมโยงกันในระดับจิตวิญญาณที่ลึกยิ่งกว่าความรักทั่วไปค่ะ สอง กระจกสะท้อนตัวตน twinflame จะสะท้อนเงาในด้านของกันและกันค่ะ ทำให้รู้สึกว่าเขาหรือเธอคือเรา และอยากที่จะหนีจากตัวเอง สาม พลังดึงดูดอย่างรุนแรง แม้จะพยายามห่างกันแค่ไหนนะคะ ก็จะมีแรงดึงดูดกลับมาหากันเสมอ ไม่ใช่แค่ทางใจ แต่ว่าบางครั้งทางกายภาพก็ยังดึงดูดกลับมาค่ะ สี่ จิตสัมผัสกันได้ค่ะ แม้ไม่ได้พูดกันนะคะ แต่รู้ว่าอีกฝ่ายรู้สึกอะไร คิดอะไร กำลังทุกข์หรือสุข สิ่งนี้จะทำให้ยิ่งตัดกันยากค่ะ ห้า ความรู้สึกว่าเป็นบ้านของกันและกัน อยู่กับคนอื่นอาจดี แต่ไม่รู้สึกว่าใช่ค่ะ แบบที่ twinflame ให้ได้ หก เวลาเจ็บมักเป็นพร้อมกันค่ะ เวลาอีกฝ่ายเจ็บเราจะรู้สึกด้วย แม้ไม่ได้ติดต่อกัน พลังงานเชื่อมถึงกันเสมอค่ะ เจ็ด การเรียนรู้ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ twinflame มักจะทำให้เราเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ เราจึงตัดกันไม่ได้ เพราะการเรียนรู้ยังไม่จบ แปด ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่นะคะ ยังคิดถึงกันอยู่เสมอ อยู่ห่างกันเป็นปีๆนะคะ ก็ยังคิดถึงกัน ไม่ใช่แค่ความรักทรงจำนะคะ แต่เหมือนใจมันยังเชื่อมกันอยู่ค่ะ เก้า ฝันถึงกัน บ่อยครั้งนะคะ จะฝันถึงกันทั้งแบบรู้ตัวและไม่รู้ตัวค่ะ เป็นอีกหนึ่งการเชื่อมที่ลึกมากค่ะ สิบ การ synchronize มักเห็นตัวเลขซ้ำๆค่ะ เช่น หนึ่ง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  เหตุการณ์แปลกๆที่บังเอิญพาให้นึกถึงกันอยู่เสมอค่ะ สิบเอ็ด ความรู้สึกว่ามีบางอย่างยังไม่จบ จิตวิญญาณจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบค่ะ ยังมีบางอย่างต้องเรียนรู้ปลดล็อกร่วมกัน สิบสอง ไม่มีใครแทนที่ได้จริงๆค่ะ แม้จะเจอคนดีๆแค่ไหนนะคะ แต่ twinflame จะมีพลังงาน เฉพาะที่ไม่มีใครแทนที่ได้ค่ะ สิบสาม ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ถึงจะเจ็บหรือว่าห่างกันนะคะ ความรักที่มีต่อกันยังอยู่แบบไม่ต้องการอะไรตอบแทนค่ะ สิบสี่ หัวใจรู้ แม้สมองจะบอกว่าพอเถอะ แต่ลึกๆหัวใจยังรู้ว่านี่คือเขาหรือเธอคนนั้นค่ะ สิบห้า พลังแห่งการรวมเป็นหนึ่ง สุดท้าย twinflame มีเป้าหมายในชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับจิตวิญญาณของโลกค่ะ หรือว่า mission การตัดกันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความรักค่ะ แต่เหมือนตัดภารกิจของจิตวิญญาณตนเอง